ับันนี้วันที่8กรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่69ที่ข้าพเจ้าในนุปุษจันคอยขอถวายเสียนสวดสัทยาปยฏิสูตประบูตและมงต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสัางฆบูชาและอาชาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระดับได้มีสมาธิจดจ่อในคณะปัญญชนนั้นให้ปวดทนดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอ บทที่หนึ่งบทเก่าพรัตัณฑ์ไปอรังธรรมะธมโตพระวาพุทธามพระกวัตังพิวาเตมิสวาคตุพระกวาตารามุธรรมังนัมภะรามิตุปิปโนเพระวัตโตเทาตั้งหัวตั้งขังนำมามีบทที่สองบทอุชาพระไปริพินาตอรังธรรมะธรรมุโธสุจิลังปุรินี้พุทโธผู้เนหิทะรามาโนตานปะละมีหิจาติสติยาวาชีวังอาพุทธังธรรมังสังฆังสารังคตุปูเชมิรัตนัตฑยังธรรมัง ฉาลามิโสตินาบทที่สมบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจากวารสุตราคาันตเทวตาตัตมังมุนีราชะสาสุนันตุสักฆโมขะทางสักเีขามิจรไปคริสิกะแตเตจันิเคมืมาเนที่เปที่จะขามิจโวนะค,ะนเคา,าเ,เนแกวโทุมเกเต พุมมาจยันตุเทวจัลาตลอวิถเมียค่ะคันั้ปนาคาติตันตาตันิกยอุนิีวราหนะตันตาอเมตุนันกุฎัมตวนะกาลอายามตันตาธัมมสนนะกาลอายามตันตาัมมสวนะกาลอายามตันตาบุทีตสปุบสปุปปาคะนนมการน้ำมุตตสพระวตละโตสัมมาทุกุลนันน้มุตตะสพระว่าตละโตสมมาทุกุล้นนมุตตสพระวตลสมมุตตสบทหายจะลานะคุมปะทา Kutang tala na kasa mi tamang tala na kasa mi taka tala na Kutang tala na kasa mi tuti empi tamang tala na kasa mi tuti empi. Taka tala na Kutang tala na kasa mi tamang tala na kasa mi tati empi. บทที่หกบทสวดสัจจคินิยการฐานนัตติเมตัลลังอัญญพุทโธเมตัลลังค์วลังเอเตนะสัจจวะวเชนะตุติเมหุตุตัพปัฏานัตติเมตัลลังอัญญธรรมโมเมตัลลังค์วลังเอเตนะสัจจวะวเชนะตุติเมหุตุตัพปะนัตติเมตัลลังอัญญตังมโมเมตัลลังค์วลังเอเตนะสัจจวะวเชนะตุติเมหุตุตัปปะบทที่เจ็ดบทตุติรัสานะปะนามาคาถา ตังนัเมรตัตนะพุตตะสาัลีอรจิตตังธรรมังนัเมรตัตนะพุตตะวิสุทธิสารังสังฆังนัเมรตัตนะพุตตะสุเรลทิเอตังนัเมเตรัตะนังรตันตนะตะยะขะหังสัมมาสัมโมสาลิตาวัตถุวิเสตุุตังอัญโยยะยุตตะคุณะโยข้าวะ อ๋อตังอุกสุมินิตยยมหิติตเทว่ายามิติทันเตเอิคังวินาตะตติกาละเวส,สเนะัมมาสัพเวนะโรเกขาทาจิต dạy lên đã tạo tụ tàng cambilla giả là vì đã yang a ti tụ tập tàng binh du hi bắn tĩnh tay chân này hi vi chân yak rô băng rô cam hi gay hi chị gặp tân du và สันจิสุุวิหิตังพุณากายะายะนาเมหิเจวะชนะตายะสุวิสุตัมปิตมุปัญสตังนะมนานสิสุทภาพะสาธาะฐานัง ปุญญา ut, ติยานะมะละมุตตมะปุญญาภูมังทุกขาปมุนจัดนาโมขาสะะารนังขะสะนานังปูชาลาเหสุปะละมังอภิปูชาอิเนยังนิพพานะสิจตจิกิริยายุปะนิสัจยัถตถงตัมมากิเลสะมะ ชาโสรท่านสิทธิยาจะสาธูหิอัตตะกุสะเลสหุปะเสวานิยังปานิหิจาปบิตละลนังขมานียะเมวะตัสมาหิตัง สิลาตนาลาตนงัตนงลตลตดังข้าตัมหะรักินที่วังเชนาเนสุนามัสสะมานาปูเชมายาปิาตัสสะตังสุปัสสนิกิตาตัสตานุปาริวะทิยา สะทาลาตาจะกุมเจนาตัตสุกะเซนาสุกิเอเวมุเตเชนะตัสะจะตะทาาีิุวัติโหตุโยเจทธรรมวินะยมปิยัมิปมาณปูโตโลกุตตะลาพิสามารถโยนิยต โตโพชังสัสโธปนิษัตยะจายายะอายมัมปิโหตุวัตตุสะเยปะลิจิโตตุป,ป,ปะตัสทะกาโลบทที่แปดเปวดเผยลัทธการาการับสิทธิ์ทีาดาโยจัก,กุมาโม สามลาปะกัตโตตามังวะปุตโตสุขะโตวิุมโตมาลัสสปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยพุทธังวะลันตังศิลัสานามิโรกัสสนากันจะวินายะกัญญะกัญจะตันเตจะตาเตชะยะเศรธิโหตุสัพันตรลายาจะวินาจะมินต ธมโมชยันทะโชโยวิยาตสัตสุภัสเสิโลกัสัวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมะทารัตสทาลีตถาวะหูสันติกาโลสุจิโน อัมมังวะวลันตังศีรษา,านะมามิโมหัปะทาลังอุปัสสั์ตะทาหังต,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 ตันตชะตาเตชเจยะสิทธิโหนตุตพันตรายจะวินาตเมนตุตธรรมะเตนาสุขะตานุโคโยโลกัสสะปะปูกะเกเรจชตาตันโตสะยังสันติตนิโยชะโกจะ กว่าขาตาธรรมังวิทังกะโลติตังทังวัลันตังศิลัสสานะมามิพุทธานุพุทธังตะมาศิละทิฐิงตันติเจตาเตชะยะสิติโหตุสัพพันตะลายะเจวินาตมินตุปุตติก้าบทส่วนนโมกาละอัตากาทา กาถาอะนะโมอาตโตธัมมาธัรมพุทธสัน,นมิเมตินุนะโมอุตตมะธรรมมสาศะสวะขาตัสเสวะเตนิท้ะมะนะโมมหาสังฆสธธาสาปิวิสุทธาสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายาลัทธสสะลัตตะนัตตะยัสสัสาทุกังนะโมโอมากาติตัสสะ ตัสสาวัตทุกตายัสสตินโนโมกาลปปะพาเวนะวิคันฉันตุปัตะวานาโโมกาลาลุพาเวนะาตัววัดจีหนตุสับพะธาโนโมกาพะลัทธาเตเชนะวิธิวิธิมหิดโอมิตเตชวา